โอ้เมียเมียเมีย
เบิ่งหัวเก่า
หัวเก่า
หาบเลี้ยงสายลายไหม
เออจักหัวเลยหัวเก่า
ติ้งเดียวได้นี่
หามเลี้ยงใส่ไร แต่ว่าหัวไม้เขาเขางากหากไม้ดิโอ้ยพี่น้อง บึ้ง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 
คุณซุ่มได้มากกว่า
โอ้ยหัวงามเด้อเขาหักไม้มึงเอ้า
แนบต้น อันนี้แปะมันติด
อืม คุณพี่น้องสองหัว
ติงเดียวกันนี่แหละมันหาบมาก่อน
อืมติ้งเดียวกัน เบิ่งพี่น้องอ่อนซ่อน หัวเก่า ฝังไว้ให้มันขึ้นใหม่พี่น้อง เขาเจ้าบ่มากวนเอา หกเจ็ดหัวพี่น้อง มันหาบใส่กันเลย ฝังลงนี้แล้วเนาะ
อืม
เงาไม้นี่เอา
ฟังนี่นะ
ฝังลงเงาไม้เลย
เบิ่งเขี้ย
อืมโอ้เขี้ยใหญ่ พุ่น
มันถือเสียมขาด
<laughs> มันเป็นเขี้ยหน่อยๆพี่น้องเอ้ยพุ่น ตะพัดกล
ถ้าแม่นมันเข่าต่อจังสี่เบิดนี่วะเอานี้บ่ไหว
อ่า ตะพัดกลมันมามีเขี้ยนี่แหละเขี้ยใหญ่กว่าหมู่นี่ แสดงอ้อมอ้อมแอมแถวนี้ก็ที่มีเขี้ยอีกอยู่นี่
ฝนก็ลิ้นอยู่เบิดมือละมัน
พายุเข้า พายุมันบ่ตกแห้ง
เอาเอาไว้น้ำกันก็ได้เถอะเอาไว้น้ำกันก็ได้เจ็ดติงตั้งแต่ติงใหม่
<laughs> เจ็ดติงเขี้ยใหญ่แห้งโอ้ย
ลองดู มองหมุนก้นก็ได้ พี่อีกเขี้ยหนึ่ง
ใส่
พี่ ไม่ได้เขี้ยใหญ่ๆไปไปก้าวไปก้น
โอ้ เขี้ยวอ้อมคางอ้อมเอวอีก
ถ้ามันเป็น
เพียบเลย
หัวดีอยู่ดอนนี่เฮากับพ่อเลย เต็มตา
เต็มตาบ่เอา มันมัน โอ้ยพี่น้องกลับมาพ่อของผม เบิ่งดูพี่น้องเบิ่งผม ผมกลมันบ่เปลี่ยน <laughs> มันเป็นหัวหน่อยๆพี่น้องนี่ซับ อยู่ในอยู่ในดินพี่น้อง เสียมค่าไว้บ่ทันได้กล <laughs> นี่ละเต้า ตึงทึ่งมันนี่พุ่นนะ บ่น้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาขึ้นมาให้เบิ่ง สามเปียงเลยพี่น้องเอ้ย เปียงที่สอง โอ้ยมันแตกเนาะ นี่เปียงที่สาม สร้างได้มันหัวใหญ่ แตกสามเปียง
ได้ไปหัวใหญ่สับสับ
สับสับ
เพราะมันมันหัวใหญ่แล้วสิสับแบ่งเป็นหลายหัวติ
อืม ก็บ่ใหญ่ปานเฮียงดอกแต่ว่าก็ หัวใหญ่ของผมล่ะ นี่ <laughs> สามเปียง แต่ละ เขี้ยใหญ่พี่น้องเขี้ยใหญ่ ลงหัวใหญ่บ่เขี้ยใหญ่สมซื่อบ่ หาไปกัน
มัน หาบ อันนึงให้ดู จักหาบคือบ่หาบดอกทางบ่เห็น หุ่น เพิ่นสิมาทางมือเฮาเพราะเฮาไปซับ มัน
สองให้หนึ่ง
จักเบิ่งก่อนมัน มันเป็นหัวกว้างๆจังไดบุ หัวเดียวนี่เฮ้ย
สับดินเห็นบ่
ซับที่แรกๆนั่นน่ะ
โอ้
มันบ่เห็นบ่เห็น
สับ สับหน่อยหนึ่ง
ซับหาตั้งแต่นั่นสิแม่นอันนี้มันหาบ
โอ้หัวใหญ่ หัวใหญ่แต่ว่าหัวบ่งามพี่น้องหัวใหญ่
มันไปถือกอัน
อืม
หากอันนั้นเด้
ถึงห่างไม้มันเลย
นั่นเห็นบ่น่ะ
เออ
นั่น มันลงไปน้ำกัน
โอ้
ดีไปยังแล้วมันนั่นอยู่
หากไม้บังคับให้มัน เป็นโล่งหัวพี่น้อง
บ่ขี้ลายดอก
หัวใหญ่อยู่
มันหัวบ่งามซื่อ
หัวใหญ่หัวใหญ่
บ่รู้ว่ามันหาบซ้ำเด้เธอ
อืม
บ่เห็นแหมนี่ซับหาอยู่จังซี่ล่ะ ซับหาติงมันพี่ติงมันมาทางพี่ บ่ฮู้ว่ามันหาบซ้ำ
โอ้ เขี้ยใหม่เขี้ยใหม่ เอาไปไว้แล้วจักหัวก่อน
จักแล้ว
นี่นี่หมูมัน
ตอนมันหาบมันหลายตอนนั้นอุ้มเธอไป
นี่พี่น้อง ไอ้สี่หัวอยู่นี่ รวมกันไว้ก่อน เขี้ยนี่มีสี่หัวแล้ว
เข้าไปในในผมสิได้มันบ่ มันบ่มีต่อใหม่วะ ถ้ามันมีต่อใหม่นี่แจ๋วเลย
น้ำก็มีทั้งหัว เขี้ยไม้ก็หลาย ก้นอย่างยางสิก็ก้นไปกินได้พี่น้องว่าแม่นก้นไปขายเด้ เฮาก็กินได้ ไปต้ม
บ่นำดอกให้มันไปเป็นเขี้ยใหม่ปีหน้าซะ
ไปต้มก็ได้
นี่
ไปเฮ็ดของหวาน เดี๋ยวสิเฮ็ด เมนูของหวานให้พี่น้องเบิ่งอยู่
ที่แน่ๆแจกพี่น้อง
เออ
ก้นงวดบางหันได้ตาหนึ่งแจกพี่น้องเบิดใส่บุญข้าวสาก
ใส่บุญข้าวสากพี่น้องอันนี้มันเบิดบุญข้าวสากแล้วเราก็ เอาไว้ที่กินนั่นละ หายากคนยากเมีย มันเป็นของหาง่ายพี่น้องอาหารปลา ของปลามา ยุ่งกับพ่อยุ่งเด้นี่
สิมันบ่หา
ลงแม่นบ่บ่หาบ
มันบ่หาบมันมีแต่ไปนั่นนะถ้ามันพอ
อืม เท้าไป
เงาไม้มันลงหาบให้ใครอยู่
เอาเอารุ่นน้ำกันรุ่นรุ่นรุ่นพี่น้องรุ่น
ฮะ หาบ
ปอกอีกแล้ว
หาบ
นั่นหาบอีกแล้ว
หาบอยู่
นำไป
แต่ว่าสิเป็นบ่
เป็น เป็นอย่างเดียว
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นหัวแล้วพี่น้องเห็นหัวแล้ว เอาขึ้นเบิ่งตั้งเทิงทีนี้ นั่น
ใช่อยู่
วางไว้น้ำมูมันเลยเด้อ เอา รุ่นต่อไปอีก อีกแล้วพี่น้องเขาหักไหม เขาหักไหมเขาหักไหมแต่ละ
มันหลอดมั่ง
โอ้ คือหัวคือยังหัวเก่าเนาะ โอ้เขี้ยนี่ เขี้ยนี่มันครับเขี้ยนี่
ยิงสุดท้ายเด้ โอ้โห
เวลาที
มันจะตัวยังไง
ทิมไปเลยทิมไป
นี่เดี๋ยวเป็น
ไปแล้วมั้ย
อืม
น้องก็ที่สรุปยอด ของ
นั่น มันสิหาบอีกบ่
มีตะเกียพี่น้อง เวลามันวะ
สองหรือสามหัวบุเอาไปพุ่นแล้ว เอาไปใส่ตาแล้วแต่ที่แรก
ไปใส่ตาละสองหัวสามหัวนี่แหละ นี่พี่น้อง เขี้ยนี่ถือว่ามันอยู่พี่น้อง สามกะทิ สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบหัวพี่น้อง ถือว่ามันอยู่ มันเขี้ยไง
ใส่น้อเงา
เขี้ยไงมันเขี้ยไง
เงานี่ว่ามันสิได้ไปเขาท้องพุ่นต
ใส่ตาพี่น้อง ใส่ตาเฮาไปเบิ่งตา ฝนกับพ่อฝนเออโอ้ย น้ำกับพ่อน้ำ <laughs> ฝนกับพ่อฝน นี่นี่พี่น้อง เอา โอ้นะโอ้ สิบกิโลแล้วล่ะ ทั้งขี้ดิน <laughs> พี่น้อง <laughs> ทางหลังผมนี่เป็นบ้านนาเพียงพี่น้อง ปีนี้ เขามาหลายบ้านแล้วปีนี้ <laughs> ปลาแตกปานนี้แหละตอนนี้ก็ห้อย มื้อวานเขาเจ้าก็มาหลายครับมื้อนี้ก็เขาเจ้าก็มาอีก ทางหลังผมนี่สามครับ <laughs> ไปก่อนนั้นแล้วก็สาม บ้านอ้อมแอมแถวนี้แหละพี่น้องเพิ่น มาหาอยู่หากินนำกัน หากลมัน เพราะว่า ปลามันก็ หาหม้องกลยากอยู่พี่น้อง แนะนำเพิ่นเออ
ยากจั่งใด ก้นแล้วบ่ถม
ก็แนะนำเพิ่นให้กลถมล่ะพี่น้องเพราะว่าปีหน้าปีรุ่นก็พอได้กลใหม่ หัวงามอยู่พี่น้อง โอ้หัวงามหัวงามหัวงาม เพิ่นมาแตะบ้านนาเพียงเพิ่นครับ
มีติ่งเดียวล่ะเธอ
อืมติ่งเดียว
แค่อยู่
เพราะว่ามัน
ติ่งเดียวก็ได้อยู่
มันขึ้นใหม่ติ่งเดียวได้หัวหนึ่งก็ยังถือว่า <laughs> ถือว่าใครอยู่ครับ คุณไปนำติ่งไปนำเขี้ยพุ่น ติดขากล้อง <laughs> ไทบ้านนี่บางคนก็มาบ่กลบ่ฝังตะกี้โอ้หลายโพดเขี้ยมัน ซับติ โอ้ยแตก
มันบ่แม่นสับ
งัด
บ่มันขึ้นมานำกันแหม
เอ อ โอ้สองหัวสามหัว
สาม หัวใหญ่เป็นผู้หักโอ้ย
อืม
เซ็ง
มันแตก คนยากหายาก <laughs> ลงหัวแล้ว ตัวหัวใหญ่บ่
ก้นหยางมันต้องสับออกเลย
ฝังไว้เด้อ <laughs>
ฟังแล้วผลมากลเที่ยนี่ก็ได้เท่าขึ้นมาจริง
เขี้ยมันใกล้กัน เดี๋ยวสุดท้ายมันจะฝังลงอีก หัวที่ใหญ่ พอดีหัวกลางๆบ่ใหญ่บ่น้อย เอามาก้นบีดอก พี่น้อง
อืม
นี่พออีกแล้วหัวหนึ่ง อีกหัวนี้กัน
พี่ตะเคียโอ้
ตะเคียมมัน หักติ่งฝังไว้ ฝังแล้วก็ก้นขึ้นมาอีก หัวงามอยู่
จะเห็นหยังบ่นี่ เข้าไปอยู่ในแท้
เขาหักไม่เลยพี่น้องเกี้ยนี่ เขาหักไม่คักเลย ได้สองหัวแล้วงามแล้ว โอ้ยหมดอันนี้มันกัดอยู่ดีนี่
กัดมัน
จะนั่งเด้อ
นั่งดูไปยัง
<laughs> เออนั่งวัดติเดี๋ยวเศร้าก้นเด้อ เขาหักไม่ เป็นหัวก็ที่เอายากได้สองหัวแล้วล่ะ มันไต
หัวเก่าติวะ
ฮะ
มันหัวเก่ามันติ สิแม่นหัวเก่านี่ล่ะคนเอาบ่ได้
เออ เออ
คนเอาบ่ได้มันเลยแตก
ถมถมเบิ้งเบิ้งเงามันก็คือลักษณะแล้ว เบิ้งเงามันลวดลักษณะว่ามันเอายากมันขึ้นไม่
โอ้ยข่อยแม่นเฮาคนบ่ได้ถิ่มแล้วนี่ปีกาย
อืม
นั่นแหละ
อืม มึงพี่น้องหัวเก่าแต่เสียดาย เอาฟังไว้ฟังไว้ นี่ฟังอันห่างน้ำหนึ่ง
ติงติง
เห็นเด้ หมดหมด นี่นี่ฟังไว้นี่ นี่ กับอันห่างน้ำนี่เออ
ยัดไว้นี่ล่ะ
ปีรุ่นมากลไม้กันฮะฝนดี มันเกิดอยู่ต่อไม้
คนไปทางนั้นก่อน
ฝน ฝนดีก็ที่ได้ ก้นอีกปีรุ่น มีอีกบ่
เรื่องมันกันบ่ายเรื่องกันค่ำมันกัน คำดู เบิดแล้ว
หมดแล้วถมไว้ เหลืออีกหัวหนึ่งแค่อยู่
หาบองเดียว
หาบสามพี่น้องหาบสาม หัวว่าใหญ่กับ ไข่อยู่
คุ้ม
พี่น้อง ปลามิตรน้ำ ทางนี้กับบ้าน นับเพียงอีกสองสามคนครับ ฟังทางนี้ แต่ว่าเมื่อกี้เพิ่นเข้าไป เข้าไปนี่สอง บ้านนาเพียง ก่อนนั้นเป็นบ้านธรรมไทยอีกสาม ขันฝนมาตกขันแดดคือสิมาหลายกว่านี้อยู่ครับ นี่พี่น้อง ห้อยเขาเจ้าสาง ตะหลายมือแล้วครับนี่ ว่ามันเศร้าให้ <laughs> อันนี้เป็นหุ่น ที่สองหรือที่สามที่สี่บุครับ พอดีก็มาเห็น นี่ครับเขี้ย เขี้ยมันยังยังไอ้สดสดอยู่ครับนี่คือมันบ่ตายครับ เขาเจ้ามาก่อนนี่เขาเจ้าบ่ฝังครับ บาดที่นี่ จุดสังเกตง่ายๆที่เราสามารถหาได้ก็คือใบที่มันยังเขียวอยู่ ครับใบที่มันยังเขียวอยู่เราก็หาเบิ่ง ก็เห็นพอดีครับนี่นี่เขี้ยหนึ่งนี่ ก็ได้ก้นอยู่ครับนี่ ครับสาวอลีก็ก้นอยู่เบิ่งไปรุ่นน้ำกันครับ ขี่เก้าเขาเจ้าหาว่าเบิด เพราะว่าหม่องบริเวณนี้เขาเจ้าเศร้าให้แล้ว เบิ่งว่ามันสิมีหัวบ่ครับ นี่ครับ ผมก็สิหาเขี้ยทา มีอยู่เขี้ยน้อยพี่น้อง เขี้ยน้อยๆคือสิบ่เป็นหัวดอก กับเขี้ยน้อยๆ เขี้ยมัน ใครอยู่เขาเจ้าบ่กดไปเบิด ครับเขี้ยน้อยๆโอ้ ฝนคือส่งเม็ด
ช่วงหนาเนี่ย
<laughs> คือส่งเม็ดหนาแต่ฝน สิบ่เปียกติ <laughs> นี่ครับ ใบยังเขียวๆอยู่ครับมันเขาเจ้าเขี้ยน้อยเขาเจ้าบ่กลพี่น้อง เพราะเพราะว่าได้ ให้มันแพร่บ่รุ่น ครับแปลนเบิดเลยครับเพราะเขาเจ้ามาซาวให้ เขี้ยอยากหายากจักหน่อยพี่น้องเพราะว่ามาหาหม่องเก่าเพิ่น เพิ่นเข้ามาหมุนป่าแล้วนี่ ห้อยใหม่ๆก็มีห้อยเก่าก็มีพี่น้อง คันพ่อพ่อเขี้ยก็ถือว่าดวงดีตาดีพี่น้อง พ่อไปพ่อได้รุ่นไป เฮ็ดเขี้ยนี่พี่น้อง ห้อยเขาเจ้ากล มันเขาเจ้าฝังบ่เดี๋ยวผมสิไล่เบิ่ง บ่ฝังเพราะมันขาดตัวพี่น้องนี่เฮ้ยเกี้ยบักใหญ่ อยู่ไสบุ หาพี่น้องเกี้ยใหญ่อีหลี หาเงาบ่พ้อเขาเจ้าสับ จักฝังบ่ฝัง คันเห็นก็พอได้ฝังอยู่พี่น้อง เพราะว่าผมก็อนุรักษ์ไว้ อนุรักษ์ไว้ถ้ากลปีรุ่นนะครับ คันเห็นเพิ่นมากล มากลบ่ฝังก็พอได้ฝังอยู่ มีแต่เขี้ยใหญ่ๆเพิ่นกลแล้ว เก่าเขาเจ้า กลเซา สองหัวบ่ เดี๋ยววางไว้ มีอีกบ่มันไปอีกบ่ นำ
ถุงมือก็สิบ่เป็นขี้ตมติ
กลฉีกเก่าเขาเจ้าได้สองหัว
โอ้ย
เอาบ่ได้ไล่เบิ่งเตียนนั่น
บ่ทันได้กด
ครับผม นี่ก็เป็นผลงานครับผมผลงานของมื้อนี้ครับผม เป็นวันจันทร์ที่สิบสองครับผมนี่ บรรยากาศกับฝนตกเปียกไปแล้วครับนี่ <laughs> ฝนตกเปียกเบิ่ง
เดี๋ยวตามันพอดี
เบิ่งพี่น้องมัน เบิ่งมีแต่หัวใหญ่พี่น้อง ถือว่า มันครับมันขนาดเลยครับผม ครับนี่แหละครับ สมัยก่อนสมัยเก่าวิถีชีวิตครับผมหาอยู่หากินกลมัน กลมันแซงพี่น้องกลมันแซงพอได้อยู่ได้กิน แต่ก่อนก็ว่าไปกล บุญข้าวสากพี่น้องแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็กลายบุญข้าวสากกลายบุญข้าวประดับดินแล้วเราก็มากล ไปเฮ็ดไปกินแล้วพี่น้องมัน บ่ได้มากลโดนแล้วแต่ว่าเขาเจ้าก็ ซาวให้แล้ว <laughs> ก็ถือว่ามันครับผม ท่านใดครับ ฝากไว้เก่าครับผม ท่านใดที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมกดติดตามครับผมตัวแดงข้างล่างพี่น้อง ตัวแดงข้างล่างครับผมยุ่งหลายพี่น้องยุ่งหลาย <laughs> ครับผมสาวไวลี่ครับบ่าวอีสานครับผมออนซอนอีสาน อำลาพ่อแม่พี่น้องครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ